ก็ชมกันต่อครับเพื่อนของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว หลังจาก เข้าไหว้หลวงพ่อเพชรกลับออกมาครับ ผมจะพาชมบริเวณวัดและการเตรียมงาน เขาจะมีบุญงานแข่งเรือ วันที่2ที่3นี้ครับ ที่วัดแห่งนี้เป็นบุญประเพณีของจังหวัดเป็นจุดไฮไลท์ของจังหวัดเขาครับ
ยกตัวนู้นน่ะเอามาไว้ข้างแปะกันข้างหน้า
ตอนนี้การกำลังเตรียมงานนะครับ
ใช่อ่ะ
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเวที ผมไม่แน่ใจเป็นเวทีถาวรหรือเปล่านี้วันนี้เป็นของวง วาเลนไทน์ครับ ก่อนที่งานจะเริ่มจุดไคลแม็กซ์จะเริ่ม ครับ สำหรับ ท่าน้ำวัดท่าหลวงปีนี้น้ำแห้งครับแม่น้ำน่าน ไหลน้อยไหลเร็วมาก ว่า มันจะเหมือนฝนแรงเดี๋ยวผม จะพาเดินออก ไปชมที่เขากำลังเตรียม <laughs> เป็นร้านค้าครับส่วนนี้ ทางนั้นก็ลอตเตอรี่ครับน่าจะเป็นคงเดิม ทีนี้ผม จะให้ดูไปเรื่อยๆก็คงไม่ตัดต่อวิดีโอ เครื่องหนึ่งก็อาจจะสั่นนิดๆนะครับเพราะว่า ไม่มีระบบกันสั่นในตัวโทรศัพท์อีกเครื่องก็จะมี ร้านค้าออกมาเรียบ แล้วแต่อยากซื้ออยากขาย อันนี้เป็นร้านค้าก็เตรียมงาน ร้านตรงนี้ก็น่าจะได้เปรียบ ตอนนี้เขาปิดไม่ให้รถวิ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ดูวิวัฒนาการครับก็เอามะพร้าวออกจากลูกทั้งหมดมาใส่ คือหนึ่งลูกครับ มะพร้าว อันนี้ก็เป็นการออกร้านก่อนที่จะมีงานแข่งเรือครับวันที่2ที่3นี้ ร้านเต็มเพลิบนะครับ คงเข้าใจอันนี้ คู่กับงานวัดนี่ครับขนมเบื้อง <laughs> ขนมเบื้องก็กำลังแตกครับ มีงานประเภทนี้ที่ไหนก็ มีขนมแบบนี้ที่นั่นครับ อันนี้ก็ยังมีครับ ออเดิร์ฟสมัยใหม่ครับเชฟบ๊อบไก่ซิ เดิน มาชมไปเรื่อยๆแต่ก็คงจะไม่เดินดูทั้งหมดนะครับ ก็จะเดินดูเป็นบางส่วนนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะหยิบมั่งครับ 2 3แล้วถาด <laughs> ก็ไม่ต้องใช้อะไรรองหรอกมั้งครับ แล้วผมจะหยิบยังไงดูนะ เขาใส่เป็นชิ้นละ10 บาทหมดเลยไม่รู้อะไรบ้าง มั่วแล้วครับ เป็น ขนมเขา อันนี้พายถั่วไข่เค็มว่างั้น อันนี้ล่ะพายไก่ซอสเกาหลีอะ1 2 3 1 2ได้7 อันแล้วครับคงจะเอาครบ100เหมือนที่เขาเขียน1 2 3 4 5 6 7 8แล้ว ผมไม่รู้จะซ้ำมันเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่เอาครับ เอาข้าวโพดเอาครับ ฝอยทองเอาครับ อันนี้เป็นขนมงานวัดนะครับ นี่ครับ จักบาท รถเข้ามาได้แต่รถส่งของแล้วนะครับรถส่วนตัวเขาไม่ให้เข้ามาแล้ว ปิดเรียบร้อย เท่าไหร่ครับพ่อค้า100พอดีบ่ เอาแบงค์ย่อยฮะ จะได้ทอน ขอบคุณนะครับ <laughs> เตรียมงานแข่งเรือวัดท่าหลวงครับ จะซื้อไปเรื่อยๆดูว่าผมจะได้อะไร เขาก็มาออกร้านเตรียมตัวเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็ขนมเหมือนกัน ปังเวอร์ปังเวอร์ปังเวอร์25 บาท4 ชิ้นแถม1นี่ก็เป็นร้านที่ออกมาออก ก็รักครับ โอ้อันนี้ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดรถ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้เป็นการออกร้านก่อนเตรียมงาน แข่งเรือยาวประเพณีที่จังหวัดพิจิตรนะครับ วันที่2ที่3นี่ผมคงจะให้ดูเป็นบางส่วนนะครับคงไม่ได้ให้ดูหมด
ประมาณนะ
อันนี้เหมือนกะละแม กะละแมประมาณนั้น อันนี้ สีถาดร้อยครับ ขนมหม้อแกงครับ ก็ คงจะ ประมาณนี้ครับ ส่วนทางอีกด้านผมไม่ได้เดินไปนะครับ ก็เยอะออกมาออกร้านเยอะ ก่อนงานแข่งเรือ ที่วัดท่าหลวงนะครับ